สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่พารู้พารวยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมอีกบรรพฒนาเพิ่มสุขและทีมงานนะครับและเช่นเคยครับคุณผู้ชมแวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันผ่านช่องทางของ Facebook พารู้พารวยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคนไหนที่อยากจะคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยละครับสำหรับช่วงแรกในวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปที่ร้านคาเฟ่ใจกลางกรุงเทพมหานครอยู่ที่ถนนสีลมสาทรนะครับร้านสวยงามมากๆร้านนี้เหมาะมากสำหรับคนไหนก็ตามที่เป็นคนรักการดื่มชานะครับเพราะเขามีการจำลองบรรยากาศเป็นสไตล์ English Garden เลยนะครับเหมือนกับจำลองสวนเอามาไว้อยู่ที่กลางกรุงเทพมหานครบรรยากาศจะสวยงามแค่ไหนและทำไมเปิดมาไม่ถึงหนึ่งปีนะครับกระแสตอบรับดีมากๆติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ท่านผู้ชมคะสถานที่ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ที่ลอนดอนนะคะแต่ว่ามันได้บรรยากาศของ English Garden มากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะบริเวณสวนที่มีพื้นที่เยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะอยู่ใจกลางค่ะของสีลมสาทรนะคะซึ่งต้องถือว่าเป็นที่ดินที่แพงมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะจะพามาพบกับร้านอาหารอาจจะเป็นกึ่งกึ่งคาเฟ่อะค่ะจะเป็นร้านที่สวยนะคะแล้วก็มีบรรยากาศที่ดีแล้วก็อาหารอร่อยส่วนจะเป็นยังไงนะคะตามดิฉันมาเลยค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะคือคุณจุฑานุชวงศ์สิริเดชนะคะเจ้าของร้าน Flaneur Tea ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็ขอเรียกแอนจี้แล้วกันนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
เอ่อเพราะว่าไม่ใช่อะไรละค่ะเป็นรุ่นน้องของคุณแม่เขาตั้งแต่ที่โรงเรียนนะคะถามที่มาที่ไปของร้านนี้ก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ค่ะ ก็คือเหมือนแบบจี้อะค่ะ ชอบทานขนมมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็ชอบทั้งทำขนมทำอาหารนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็อยากที่จะใช้ความชอบของเราอะค่ะ เหมือนทำเป็น product ที่ดีที่อร่อยออกมาให้แบบคนอื่นได้ชิมอะค่ะ
ไปเรียนอะไรยังไงมาบ้างอะคะ
คือตอนที่แบบจบจากที่จุฬาค่ะ ก็คือไปเรียนที่กอร์ดองเบลอเราก็ลงเรียนทั้งอาหารทั้งขนมเลยอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เราก็ไปฝึกงานที่เซนต์รีจิสไปเป็นเชฟเต็มตัวที่ซูม่านะคะ
อ๋อแต่ตอนจุฬานี่ก็คือเรียนทางด้าน
เรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะ
อ่าคือไม่ได้เกี่ยวกับอาหารไม่ได้เกี่ยวกับขนมเลย
ใช่ ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ
ค่ะถึงจุดไหนที่เราคิดว่าเราอยากที่จะเปิดเป็นร้านแล้วก็การเลือกสถานที่อย่างเงี้ยค่ะ
จี้อะรู้สึกว่าเหมือนเราสะสมประสบการณ์มาในระดับหนึ่งเหมือนทำงานด้านของ Marketing กับ อาร์ แอนด์ ดี ให้แบบ Food Brand มาก่อน
อื
ค่ะ ตอนนั้นทำให้ของ Swensen's นะคะ
อ๋อค่ะก็ก็ผ่านมาหลายแห่งเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะด้านอาหารแล้วพอมาถึงจุดที่แบบเออเราทำขนมเป็นแล้วเราก็อยากให้แบบคนได้ชิมขนมที่แบบอร่อยคุณภาพดีอะค่ะแล้วก็อยากให้คนได้มีที่ที่พักผ่อนจริงๆเราก็เลยแบบอ่ะแล้วเราทำอะไรได้บ้างอะค่ะก็เลยเลือกที่จะแบบทำเป็นร้านขึ้นมา
ค่ะ อืม อืม สถานที่ตรงนี้นะต้องขอบอกว่า <laughs> ที่ดินเนี่ยนะคะน่าจะประมาณวาละสักหลายล้านต่อตารางวานะคะแต่ว่าเรามาเปิดเป็นร้านตรงเนี้ยที่มาที่ไปเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วที่นี่อะค่ะเป็นสวนหลังบ้านแต่จี้ก็รู้สึกว่า
สวนหลังบ้าน
ค่ะ
อยู่กลางสีลมและสาทรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเหมือนแบบก็คุยกันกับที่บ้านนะคะคือถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันก็อยู่นิ่งๆของมันถ้าเราทำเป็นร้านนะคะคนอื่นก็จะได้สามารถมาใช้สวนได้ด้วยเหมือนกันจี้ก็แบบ
อืม
รู้สึกว่าเหมือนพอเราทำงานใน corporate อะค่ะมันนั่งในออฟฟิศเยอะมีแต่แบบอยู่ในตึกอยู่ในห้องแอร์อยากที่จะมีสถานที่ที่คนได้พักผ่อนจริงๆ
ค่ะ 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 คือร้านนี้ไม่ใช่ร้านขนมอย่างเดียว
ค่ะ
ก็จะเป็นร้านอาหารด้วยค่ะ
ค่ะ
พวกสูตรขนมสูตรอาหารต่างๆเนี่ยใครเป็นคนพัฒนาขึ้นมา
คือพวกสูตรพวกนี้ค่ะจี้ทดลองเองมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก่อนที่จะเปิดร้านนะคะแล้วพอได้สูตรในระดับหนึ่งเนี่ยจี้ก็ค่อยหาเชฟมาว่าเออจี้อยากได้คนที่จะมาช่วยทำอาหารพวกนี้มีใครได้บ้างแล้วก็หาเชฟที่สามารถตอบโจทย์ในอนาคตว่าถ้าจี้ต้องการที่จะ
อืม อืมอืม ค่ะ อ่า
develop เมนูเพิ่มอย่างเงี้ยเออเราทำงานด้วยกันได้ไหมเชฟก็มีความเก่งในการที่แบบเสนอไอเดียออกมาแล้วก็ทำแบบเมนูต่างๆขึ้นมาได้อะค่ะ
อืม อืม ค่ะแต่ว่าที่ใจถึงกว่านั้นก็คือว่า ร้านเนี้ยเปิดในช่วงโควิด
ค่ะ
ไม่ใช่เปิดก่อนด้วยนะเปิดแบบกลางกลางโควิดเพราะว่านี่เปิดมาประมาณสักหกเดือนใช่ไหมค่ะตอนนั้นลังเลไหมว่าจะเปิดหรือไม่เปิดแล้วก็เปิดแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ คือตอนนั้นก็ถามว่ามีความกลัวไหมก็มีนะคะ
อืม
เราจี้ก็รู้สึกว่าเออถึงมันจะมีโควิดอะค่ะมันก็คืออุปสรรคหนึ่งอย่างเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วทุกคนมันก็จะต้องผ่านอุปสรรคไปได้คือไม่ได้มองว่าเอ้ยเป็นความกังวลหรือเป็นอะไรมันก็คือแบบเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบให้เราก้าวข้ามผ่าน
อืม
แล้วก็ทำให้เราแบบแข็งแรงขึ้นด้วย
คิดไหมว่าจริงๆโควิดอาจจะเป็นตัวช่วยได้ซ้ำไปเพราะว่ามันเป็นร้านที่มีสวนที่หาที่อื่นค่อนข้างยากใช่ไหมคะแล้วก็เลยทำให้คนอยากที่จะได้บรรยากาศ outdoor ค่ะและสวนนี้ใครเป็นคนดูอ่ะ
คุณแม่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
คือจี้รู้สึกว่ามันช่วยนะคะคือถ้าเรามองแบบ แล้วแต่มุมมองเราเลยบางคนก็อาจจะกังวลนะคะแต่จี้มองว่าถ้าเราเปิดแบบช่วงที่ระหว่างโควิดอะค่ะในช่วงต้นอย่างเงี้ยถ้าลูกค้ายังไม่เยอะก็ดีที่เราสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ทุกคน take care แต่ละคนได้แล้วการที่มีสวนเยอะอะค่ะลูกค้าแบบหลายๆคนก็เออดีนะจะได้มีที่ที่แบบเขายังไปได้ยังรู้สึกถึงความปลอดภัยแล้วก็เหมือนเราสามารถที่จะจัดโต๊ะห่างกันได้อะค่ะเราก็แบบมั่นใจลูกค้าก็มั่นใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่เนี่ยกลายเป็นที่เช็คอินแต่ว่าอย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะถามแล้วก็จะเป็นบทเรียนกับท่านผู้ชมด้วยก็คือว่าเมื่อเรามีสถานที่สวยๆหรือสถานที่เหมาะกับการถ่ายรูปอ่ะส่วนใหญ่ก็คือมาครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาเรามี นโยบายหรือมีวิธียังไงที่เราจะดึงให้ให้เป็น return customer ให้ลูกค้ากลับมา
ถ้าลูกค้าสามารถรับรู้ได้อะค่ะว่าเราแบบตั้งใจทำให้เขาจริงๆ อย่างแบบลูกค้าบางคนนะคะก็คือจี้ไม่ได้มองว่าเขาเป็นลูกค้าเขาก็คือเหมือนเพื่อนคนนึงอย่างเนี้ยบางคนจี้ก็รู้สึกเลยเออเขาอะไปเล่นโยคะมาเขาก็จะแวะมาตลอดเหมือนแบบเป็นสวนหลังบ้านของเขาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เหมือนแบบตอบโจทย์ว่าเออมันเป็นที่พักผ่อนของคนจริงๆแล้วการที่เราใช้วัตถุดิบอะค่ะที่ดีพวกเนยครีมนมต่างๆอะค่ะ
ค่ะ ทุกอย่างถึงเครื่องหมด
ใช่ก็คือเรา
ค่ะไม่ประนีประนอมเลยนะ
ใช่
<laughs>
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบเออเราทำสิ่งที่ดีที่สุดละคือเรามั่นใจในตัว
ค่ะ
product ของเราว่ามันอร่อยแล้วก็
อืม
จี้รู้สึกว่าลูกค้ารู้สึกได้ถึงความที่แบบเออเราตั้งใจทำหรือว่าแบบบางทีอะค่ะจี้ก็ออกมานั่งในสวนแล้วก็เอ้ยก็รู้สึกดีเวลาที่ลูกค้าบอกว่าเออชอบขนมที่นี่แบบกล้าซื้อไปฝากคนอย่างเงี้ยจี้ก็รู้สึกว่าเออมันความตั้งใจของเราอะค่ะมันส่งไปถึงผู้บริโภคจริงๆ
อืมอืม อยากให้แองจี้ให้กำลังใจกับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าบางทีพอมีโควิดเข้ามาเนี่ยคนก็แบบหยุดคิดหยุดทำแบบรอให้มันหมด ซึ่งไม่รู้มันจะหมดจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าแองจี้มาลุยตรงนี้ก็เลยอยากให้กำลังใจกับผู้ชมให้ข้อคิดว่าในโควิดมันก็ยังมีโอกาสอยู่อะค่ะ
ค่ะจี้ก็เองนะคะก็รู้สึกว่าเหมือนคืออุปสรรคต่างๆอะค่ะมันก็จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นทำให้เราสามารถก้าวผ่านอะไรต่างๆได้แล้วก็คือถึงมันจะยากอะค่ะแต่เมื่อเราผ่านมามาได้อะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองว่าเออถ้าเราพยายามอะมันก็อะไรมันก็จะผ่านไปได้มันอาจจะแบบขรุขระบ้างอะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ไปถึงฝั่งเองค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟังแล้วนะคะว่าในช่วงโควิดเนี่ยก็มีคนสามารถที่จะเปิดกิจการใหม่ทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ เดี๋ยวขนมอาหารน้ำชาร้านนี้เป็นยังไงเนี่ยเราไปพบในช่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Flaneur Tea ครับ จุดเด่นของเขาไม่ได้มีเพียงแค่บรรยากาศที่สวยงามเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีที่รสชาติด้วยนะครับ ช่วงหน้าคุณชลอดโทนวนิกนั้น จะพาคุณผู้ชมไปลองชิมทั้งอาหาร แล้วก็ชารวมไปถึงขนมจะอร่อยแค่ไหน ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Wisdom The Strand Essentially More.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของพารู้พารวยครับ ด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วก็การที่ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และพร้อมที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทางด้านของคุณลูกค้า นี่ก็ถือว่าเป็นปรัชญาในการบริหารธุรกิจของคุณเจ้าของร้าน Flaneur Tea นะครับ แต่ว่าจุดเด่นไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ มีเรื่องของคุณภาพของอาหาร ซึ่งทางด้านของคุณชลอดโทนวนิกมีโอกาสได้ไปลองชิมดู ไปดูภาพบรรยากาศพร้อมๆกันครับ
ค่ะตอนนี้ดิฉันก็ยังอยู่ที่ร้าน Flaneur นะคะ ซึ่งเป็นร้านขนมอาหารอร่อยในบรรยากาศของ English Garden นะคะ ก็มีส่วนของ Open Air แล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นห้องแอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอาหารมีขนมอะไรยังไงบ้างนะคะอ้าวแอนจี้แนะนำก่อนเลยค่ะขนม
ค่ะ ของเราตัวแรกค่ะจะเป็นช็อกโกแลต Earl Grey นะคะ ตัวนี้จะเป็น signature ของทางร้านนะคะ
ว้ายสวย อ๋อ
ตัวเค้กช็อกโกแลตนะคะเราจะใช้เวโรนาช็อกโกแลตแล้วก็ต้องอบ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้ได้ texture แบบนี้นะคะ แล้วตัวของ
อืม
Earl Grey Cream Cheese Frosting เนี่ยเราก็ใช้ Earl Grey Organic จากของเมืองไทยอะค่ะ
ค่ะ
มาต้มกับตัววิปครีม แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้ infuse ไว้นะคะ ถึงจะมาตีกับครีมชีสได้
อืม
แล้วก็จะได้เป็นรสที่แบบเข้มข้นแล้วก็ตัดกันพอดี
อืม อร่อยอ่ะ ตัวเค้กข้างล่างอะค่ะ มันจะหนึบ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันจะหนึบหนึบแล้วข้างบนเนี่ย มันไม่หวาน มันมันอมเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เป็น Earl Grey
ใช่
อร่อยค่ะ อันนี้ อันนี้อร่อย อันนี้อ่าประหลอดยกนิ้วได้
ตัวต่อไปจะเป็นผู้เอ๋อชิฟฟ่อนเค้กอะค่ะเราก็จะใช้ชาผู้เอ๋อนะคะมาต้มกับนมทำตัว
โอ้
pastry cream นะคะของตัวนี้
ทำไมในบรรดาชาทั้งหลายเราถึงเลือกเป็นผู่เอ๋ออะ
เพราะที่รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของมันนะคะ แล้วก็ผู้เอ๋อมันช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วย
อืม
แล้วก็ช่วยที่แบบบล็อกน้ำตาลนะคะ
ใช่ใช่ ใช
ตัว่นี้ก็จะเป็น texture แบบนุ่มอะค่ะ ก็จะคนละแบบกับเมื่อกี้
อืม
เราก็อยากที่จะมี
ค่ะ
texture เค้กหลายๆแบบให้ลูกค้าค่ะ
ปกติเนี่ยผู่เอ๋อเขาจะมีคุณสมบัติของเขาเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช
พวก่ละลายไขมันเนี่ยแต่พอวันที่มาทำเป็นขนมเนี่ย คุณสมบัติมันโอเคไหมมันยังอยู่ไหม
คือคุณสมบัติมันก็จะลดลง แต่ว่าจี้ก็รู้สึกว่าแบบเรื่องรสชาติหรืออะไรอะค่ะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบ comfort ทำให้รู้สึกถึงความแตกต่างนะ
อืม
แล้วก็เพราะเป็นร้านชาด้วยก็เลยอยากที่จะมีเค้กที่มีความแบบส่วนผสมของชานะคะ
ค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ น่าน่าชิมมาก เดี๋ยวลองชิมดู หนึ่งอร่อยไปแล้วตอนนี้ อร่อยคนละแบบ แล้วข้อดีของเค้กที่เนี่ยไม่หวาน
ค่ะ
ตัวเนื้อเนี่ย นุ่มเด้ง
ค่ะ
<laughs> นุ่มเด้ง แล้วก็รสชาติของชายังอยู่ แต่ว่า ผู่เอ๋อเนี่ยเขาจะเป็นชาที่แบบหนักนิดนึงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเค้กเนี่ยก็จะมีรสที่มันผสมกลมกลืนกันดีค่ะ ทั้งสวยทั้งอร่อยเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะตัวต่อไปจะเป็นเลมอนทาร์ตนะคะ ตัวนี้จะเน้นทานได้หมดชิ้นเลยค่ะ คนเดียวจะเน้นแบบความละมุนของเลมอนนะคะ
เลมอนทาร์ตนี่ปราบเซียนนะ เพราะว่าร้านต่างๆก็จะทำเยอะ เดี๋ยวต้องชิมว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะใช่
จุดเด่นของเราคืออะไรอะคะตัวเลมอนทาร์ต
ของเราจะออกรสละมุนนะคะ แบบไม่ได้เปรี้ยวโดดนะคะ แล้วก็จะเบาค่ะ
อืมมีความรู้สึกเหมือนว่าที่เนี่ยเป็นคนทำพวกครีมอร่อย ไม่เปรี้ยวโดดจริงๆแล้วก็มันมันละมุนนี่คือปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบเลมอนทาร์ตเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันเปรี้ยว แต่ว่าอันเนี้ยละมุนอร่อยอร่อยเลยจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ร้านนี้ไม่ใช่ร้านขนมอย่างเดียวถูกไหมคะร้านเนี้มีขายของคาวด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอยากจะแนะนำอะไรคะ
Smoked salmon pesto pasta ค่ะของเราทำจากตัวเพสโต้อะค่ะ
อืม
คือจี้ชอบทานกระเทียม
อ๋อ
ก็จะเน้นกระเทียมนิดนึงค่ะ
อ่าค่ะ
ตัวนี้อะค่ะก็คือทำปั่นซอสพวกนี้เองอะค่ะสำหรับตัวเพสโต้ก็คือแบบเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากที่จะเน้นความแบบเข้มของตัวเพสโต้อะค่ะก็เลยแบบเออต้องปรับสูตรขึ้นมาเองตัวนี้เราก็จะได้เพิ่มความกรอบจากตัวอัลมอนด์นะคะที่โรยข้างบนด้วยเหมือนกัน
อืม อ่า ค่ะ อืม ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ
เอาแสดงว่าต้องมีขาย breakfast ด้วย
ใช่ มีด้วยค่ะ
อ่ะงั้นเมนู breakfast มีอะไรบ้าง
เราก็จะมีแบบ scrambled egg กับ pork sausage อะค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะเสิร์ฟกับตัวซาลซ่าค่ะ อันนี้คือตัวที่จี้ได้สูตรจากญาติที่ไปทำงานที่แบบนิวยอร์กมา ตัวนี้ก็จะช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
มันจะมีความแบบเผ็ดนิดนึงของตัวจาริพาโยอะค่ะที่จะแบบแตกต่าง
อืม นี่ค่ะมาคนเดียวก็เกินอิ่มนะคะเนี่ยในหนึ่งเซต ทีนี้อย่างคุณน้าเนี่ยนะคะทุกวันพระเนี่ยก็จะทานมังสวิรัติเรามีอาหารอะไรที่จะรองรับพวกมังสวิรัติบ้างไหมอ่ะ
ค่ะ มีค่ะ ตัว just like chicken นะคะ ตัวนี้จะเป็นเห็ดนะคะ แต่ว่า texture ของมันเนี่ยมันจะมีความ
อืม
chewy เหมือนกับเนื้อไก่เลย
อืม
เราต้องเอาแบบตัวเห็ดมาแล้วก็มาคลุกกับเครื่องปรุงของเรานะคะแล้วก็ทอด
ค่ะ ที่เราใช้เป็นเห็ดอะไรอะคะ
เป็นเห็ดหิมะนะคะ เขาก็จะมีแบบตัว texture เป็นเหมือนเส้นๆ เหมือนไก่เลย พอตอนที่ชิมครั้งแรกเนี่ยจิ๊ก็เฮ้ยตกใจ
อ่า
<laughs> นี่แบบเห็ดจริงๆใช่ไหม
อันนี้นะคะ จริงๆอร่อยกว่าไก่
อืม
เหมือนทานไก่กรอบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยดี texture อะไรดีหมดแล้วก็ตัว dip อร่อย ค่ะก็ชิมทั้งอาหารชิมทั้งขนมไปแต่ว่าปรากฏว่าเหลียวซ้ายแลขวาไปเนี่ยกลายเป็นมาเจอพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
คืออะไรอย่างอย่างไรแล้วก็ร้านเนี่ยเราใช้คำว่าทีต่อท้ายด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คืออะไรอะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคอมบูชาที่เราจะใช้ตัวผู้เอ๋อนะคะมาหมัก มันก็จะช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ เป็นแบบโปรไบโอติกส์ แล้วก็ตัวถัดไปเนี่ยมันจะเป็น Crafted Tea Blend ของเอ่อทางแบรนด์ของเราเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คิดสูตรเองก็คือเหมือนเราขึ้นไปทางเหนือค่ะก็ไปหาชาวบ้านเลยขึ้นรถกระบะไปแล้วก็ไปเก็บชาของเขาอะค่ะ
อืม อืม
ก็ไปชิมมาว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ลองมาผสมกันกับตัวผลไม้อบแห้งอะค่ะ
ค่ะ
ได้เป็นรสชาติต่างๆ
และอันนี้คือทำไว้เฉพาะขายในร้านหรือว่าเราทำจำหน่ายด้วยอะคะ
สำหรับขายในร้านนะคะ แล้วเราก็จะมีเป็น gift set ตามเทศกาลนะคะที่จะมีขายด้วยเหมือนกัน
อืม แล้วต่อไปคิดว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหม
ก็ยังไม่แน่ค่ะ รอดู
แต่ณตอนนี้ก็คือขายที่ร้านก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
มีประมาณกี่รสชาติอะไอ้กี่กลิ่น
ตอนนี้ อ๋อตอนนี้เราขายสองตัวอยู่นะคะที่จะเป็นตัว Rooibos Decaf นะคะแล้วก็ตัวลิ้นจี่กระเจี๊ยบนะคะ
ค่ะ อืมท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมมาพบกับร้านที่สวยงามมากๆนะคะ ขนมและอาหารที่นี่อร่อยค่ะ ก็อยากให้มาลองชิมกันดูนะคะ อยู่ที่นี่เลยค่ะ ระหว่างอยู่บนสาทรสีลมนะคะ ก็คือซอยวัดแขกมาแล้วมาซ้ำได้ไม่ใช่ถ่ายรูปเช็คอินหนเดียว แล้วก็ไม่มาอีกเลยนะคะ แล้วเพราะว่าคุณแอนจี้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยไม่ได้พึ่งพาใครเป็นหลัก แต่ว่าเป็นคนที่พัฒนาสูตรต่างๆขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นยังไงสูตรก็จะยังอยู่ที่นี่นะคะ ใช่ไหมคะก็อันนี้เป็นเป็นหัวใจสำคัญนะ
ใช่ค่ะ
เพราะไม่งั้นสูตรจะติดตัวกับพวกบรรดาเชฟไป
ใช่
แต่ว่าที่นี่คือสูตรติดตัวอยู่กับเจ้าของนะคะ ก็ว่างๆก็มาชิมนะคะ
โอ้คุณผู้ชมครับดูแล้วน่าทานมากๆครับท่านไหนถ้าว่ามีเวลาแวะไปลองชิมกันได้นะครับอยู่ที่ถนนสาทรแล้วก็สีลมใกล้ๆกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับลองแวะไปดูนะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามอาชีพร่อนทองครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าทุกวันนี้ยังมีอาชีพนี้อยู่และสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับชาวบ้านท้องถิ่นอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน ที แอนด์ บี Media Global Vibrate Happiness บริษัท ผักด็อกเตอร์ หนึ่งเก้าเก้าสาม จำกัด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับผู้ชมครับอาชีพของนักเสี่ยงโชคอาชีพหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคืออาชีพนักร่อนทองเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าชาวบ้านในท้องถิ่นนะครับถ้าเป็นอาชีพหลักยังคงทำไร่ทำสวนอยู่นะครับแต่งานอดิเรกคือไปร่อนทองและเห็นว่าวันไหนที่โชคดีนะอาจจะเจอทองรวมๆกันนะครับน้ำหนักหนึ่งบาทเลยทีเดียวครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ชาวบ้านในตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดินทางมาร่อนทองกันเป็นประจำทุกวัน เพื่อหารายได้เสริมจากการทำอาชีพหลัก โดยในทุกๆวัน ชาวบ้านที่ว่างจากงานประจำ จะนิยมแวะไปเสี่ยงโชค เพื่อใช้เลียง ลักษณะคล้ายหมวกเวียดนาม ในการร่อนทอง บางรายใช้วิธีการงม และบางรายก็ใช้วิธีการขุดหาทองคำ อย่างคุณป้ารายนี้บอกครับว่าปกติแล้วก็มีอาชีพทำไร่ทำนา แต่เมื่อว่างจากการทำงานก็จะชวนเพื่อนหรือญาติๆมาร่อนทองเพื่อหารายได้ เวลามาร่อนทองก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถือเป็นอาชีพที่เป็นการเสี่ยงโชค แต่คุณป้าก็เก็บเล็กผสมน้อยเป็นรายได้เสริมเดือนละหลายพันบาท
ที่ทุกวันนี้ก็ถ้าดวงดีก็ได้ บางวันก็ไม่ได้เลยเมื่อวานไม่ได้เลยสักไรบางคนวันหนึ่งก็ได้เป็นบาทนะเมื่อก่อนทำกันน่ะ
ได้
ได้
ทองหนึ่งบาท
เดี๋ยวนี้หายากแล้ว
ก็ได้สอง เม็ดที่ว่าอมหินนะเมื่อวานที่ป้าได้อะนะ
อืม ไปขายได้เท่าไหร่
ถ้าไปขายได้ก็สักสามร้อยได้ละมั้ง
สองเม็ดอะนะ
ประมาณอะประมาณนะนะ ได้สักสามร้อยได้เพราะทองแพงถ้าทองแต่ตอนนี้ทองแพงถ้าว่าดีมาก็ถ้าไม่แพงก็ สักสองร้อยก็เก็บเอาไว้ก่อนก็ยังไม่ได้ขายเก็บสะสมไว้ก่อนไง เดี๋ยวพอนั่นเราเดี๋ยวพอได้เยอะๆเราค่อยไปขายแต่นี้มันยังได้น้อยอยู่ วันนี้ป้าไม่ได้เลย ได้แต่อะไรๆที่ลูกเห็นนั่นแหละได้ไม่ได้ป้าก็ร่อนให้ได้วันหนึ่งป้าก็กลับเดี๋ยวตอนเช้าป้าก็มีความหวังป้าก็มาอีกเลย <laughs> วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้เราก็ต้องได้คิดพนันแหละ
ทางด้านคุณกฤษดาหมดน้อยหรือครูเล็กกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกครับว่าแหล่งร่อนหาทองบางสะพานจะอยู่ที่บริเวณลำธารที่พัดทองคำไหลลงมาจากเทือกเขาตะนาวศรีจุดที่ชาวบ้านนิยมไปร่อนทองจะเป็นแนวยาวตามลำธารประมาณสี่กิโลเมตรการร่อนทองก็ไม่ยากครับเพียงแค่มีอุปกรณ์ในการร่อนทองที่เรียกว่าเลียงและใช้พลั่วตักก้อนทรายบริเวณที่คิดว่าจะมีทองอยู่นำมาร่อนออกจนกว่าจะพบทอง หลังจากที่ร่อนทองได้แล้วก็จะมีผู้ซื้อรายย่อยในชุมชนมารับซื้อทองจากชาวบ้านและชาวบ้านยังสามารถนำไปขายได้ตามร้านหรือศูนย์เรียนรู้ที่นำทองไปทำเครื่องประดับซึ่งราคาทองของที่นี่ก็จะสูงกว่าราคาตามท้องตลาดทั่วๆไปเนื่องจากเป็นทองนพคุณทองคำธรรมชาติที่มีราคาสูงกว่าทุกแหล่งในประเทศและเชื่อกันว่าเป็นแหล่งทองคำเนื้อดีที่สุดของไทยทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมักจะเดินทางมาเสี่ยงโชคด้วยการร่อนทองที่นี่ครับ
คือราคาทองบางสะพานจะสูงกว่าทองทั่วๆไปประมาณหนึ่งเท่า เพราะว่ามันเป็นของหายากครับทองบางสะพานเป็นทองที่มีพุทธคุณในตัวผู้ใดมีไว้ครอบครองจะเป็นสิริมงคลทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกและทางอากาศ ราคาขายทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นทองผง จะราคาอยู่ประมาณหุ่นละเจ็ดร้อยบาทหนึ่งบาทมีสี่สิบหุ่น ถ้าเป็นทองเกล็ดก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทหุ่นละ หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นทองเม็ดนะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทถ้ายิ่งใหญ่ก็คือยิ่งแพงผู้ขายหรือผู้ร่อนได้หรือเจ้าของทองเป็นผู้กำหนดราคาส่วนราคาท้องตลาดนั้นเป็นแค่เอาไปอิงไว้เท่านั้น เช่นบาทละ สี่หมื่น ของเราก็น่าจะสัก สี่หมื่น ถ้าทองทั่วไป สามหมื่น ของเราก็น่าจะสัก หกหมื่น ความงาม รูปลักษณ์เป็นรูปพระพุทธรูปเป็นรูปหอยสัง เป็นรูปกระต่ายเป็นรูปนกอันนี้ก็จะมีราคาขึ้นตามความความงามของประติมากรรมธรรมชาติที่เสกสรรปั้นแต่งมา
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเสี่ยงโชคด้วยการร่อนทองก็สามารถมากันได้ที่ตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยที่นี่ก็จะมีเครื่องมือในการร่อนทองให้เช่าวันละ หนึ่งร้อย บาท เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจศึกษาวิธีการร่อนทอง ซึ่งเป็นตำนานวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวอำเภอบางสะพาน ที่สืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษในสมัยโบราณ
โอ้คุณผู้ชมครับดูแล้วน่าสนุกมากๆเลยนะครับเป็นกิจกรรมที่คนในครอบครัวสามารถทำร่วมกันได้ครับคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถชวนลูกๆหลานๆไปร่อนทองกันได้และเผลอๆนะครับถ้าวันไหนโชคดีนะเราก็จะเจอทองก้อนใหญ่ๆก็เอาไปขายสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับแต่จุดที่น่าสนใจคือเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถไปร่อนทองได้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกิมมิคเป็นจุดขายทำให้นักท่องเที่ยวนะครับหลายคนก็ตื่นเต้นนะเพราะเกิดมาเนี่ยนะครับยังไม่เคยไปร่อนทองกันสักทีเลยนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเขาจะบอกต่อๆกันไปก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นได้ในทางอ้อมด้วยนะครับคนไหนที่เคยไปแล้วลองพิมพ์มาในคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับว่าไปแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับพิมพ์เข้ามาผ่านช่องทางของ Facebook พารู้พารวยครับเอาละครับคุณผู้ชมนี่คือทั้งหมดสำหรับพารู้พารวยประจำสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเสาร์และอาทิตย์เวลาเดิมครับบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งกับผมอีกบรรพฒนาเพิ่มสุขและทีมงานวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ